สวัสดีครับ เพื่อนๆจากเกษตรและช่างร้อยแปดวันนี้ผมจะพามาดู การปลูกหัวหอมหรือว่าหัวกระเทียมโดยไม่ต้องใช้ดินนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ครับเนี่ย สิ่งที่ต้องใช้คือแก้วกาแฟนะครับ เอาฝาโค้งๆแบบนี้ หรือว่าขวดน้ำก็ได้ครับ ขวดน้ำแล้วเราก็มาตัดนะครับ ให้ได้แบบนี้ แล้วก็ใส่น้ำลงไป อ่าครับ ใส่น้ำลงไป เมื่อเราใส่น้ำลงไปแล้วครับ เราก็ วางหัวหอมหรือหัวกระเทียมไว้ได้เลยครับ วางไว้แบบนี้นะครับ เอาอยู่แบบนี้อ่าครับ แล้วก็ทิ้งไว้สัก สิบ สิบกว่าวันนะครับ ผลที่ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ อ่านะครับ เพื่อนๆดูรากนะครับ เราไม่ต้องใช้ดินครับ เก็บไว้ตรงมุมบ้านตรงไหนก็ได้ครับ อ่านะครับอ่ะอันนี้ที่ใส่แก้วกาแฟนะครับ อ่านะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือต้นกระเทียมนะครับ เนี่ยครับที่ที่ที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เนี่ย ทำไว้กินเองในครัวเรือนก็ได้ปลอดสารพิษด้วยครับ เพราะว่าเราใช้น้ำเปล่าๆนะครับ เนี่ยครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe ไว้นะครับ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิป ต่างๆของเกษตรช่างร้อยแปด เราขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ